สวัสดีครับผมลุงโลมาครับ วันนี้เราจะมีเทคนิคในการหาใครคือคนที่ใช่ของคุณครับ จากตอนที่แล้วนะครับ คนที่ใช่เป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งเอาก็ได้พูดมาแล้วว่านะครับสิ่งที่สังคมเรียกกันว่าเป็นเนื้อคู่กันเนี่ยเกิดจากการที่คนสองคนมาคบกันแล้วดูเข้ากันไปทุกอย่างนะฮะโดยที่สเปคที่ชัดเจนซึ่งทั้งสองเนี่ยกำหนดไว้เนี่ยมันมาแมทกันพอดีมาสบกันพอดีนะฮะ จึงเพิ่มโอกาสในการเจอคนที่ใช่นั่นเองนะครับผมมาวันนี้ครับเอาก็จะมาบอกวิธีการครับในการที่จะหาคนที่ใช่ให้เจอครับว่าหากันอย่างไรนะครับผม ติดตามฟังกันได้เลยครับ จะหาคนที่ใช่เจอได้อย่างไร การจะหาคนที่ใช่เจอต้องเริ่มจากการกำหนดสเปคที่ชัดเจนเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าคนที่เราสนใจนี้เหมาะจะมาเป็นคู่กับเราหรือเปล่า คนที่เหมาะสมกันจริงๆควรพิจารณาจากสามปัจจัยด้วยกัน หนึ่ง มีศรัทธาความเชื่อที่คล้ายกันไม่ขัดแย้งกัน สอง มีเป้าหมายในชีวิตที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน สาม มีไลฟ์สไตล์ที่ไปด้วยกันได้ จำได้ไหมครับทุกท่าน ข้อหนึ่ง มีศรัทธาความเชื่อที่คล้ายกัน ไม่ขัดแย้งกัน สอง มีเป้าหมายในชีวิตที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน สาม มีไลฟ์สไตล์ที่ไปด้วยกันได้ สามข้อนี้นะครับเป็นปัจจัยภายในที่ต้องใช้เวลาในการพิจารณาดูด้วยใจมิใช่ปัจจัยภายนอกที่ฉาบฉวยดูด้วยตาก็เห็น เอาให้แนวความคิดที่น่าสนใจ ทำไมสามสิ่งนี้ถึงสำคัญกว่าอย่างอื่นล่ะ เอาช่วยอธิบายหน่อยสิเพราะสามสิ่งนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนชีวิตของคนคนหนึ่งดังนั้นเนี่ยหากคู่ของตนไม่ยอมรับหรือมีความคิดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเนี่ยก็ยากที่จะอยู่กันด้วยในระยะยาวขอยกตัวอย่างนะ เรื่องศรัทธาความเชื่อนะ หากฝ่ายแรกมีจิตใจอ่อนโยนเมตตามีความเชื่อเรื่องการไม่เบียดเบียนกินมังสวิรัติตลอดชีวิตแต่อีกฝ่ายกลับชอบไล่ล่าฆ่าสัตว์ เช่นเรื่องตาต่อตาฟันต่อฟันผู้แข็งแกร่งที่สุดคือผู้อยู่รอด แบบนี้เนี่ยคงจะมีเหตุให้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ไม่นานแน่ๆแล้วก็มาเรื่องของเป้าหมาย จะบ่งบอกความสัมพันธ์ในระยะยาวของทั้งคู่ได้หากฝ่ายหนึ่งมีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนแปลงโลกด้วยการทำอะไรสักอย่างแต่อีกฝ่ายคิดแค่อยากใช้ชีวิตให้มีความสุขไปวันๆเชื่อว่าไม่นานก็คงมีปัญหาว่าทำไมต้องมาช่วยคนอื่นทำไมไม่มีเวลาให้กันมากพอเห็นไหมเนี่ยแตกต่างแล้วนะครับ เรื่องของศรัทธาเรื่องของเป้าหมาย แล้วก็มาเรื่องที่สามครับเรื่องของไลฟ์สไตล์ หากฝ่ายแรกเนี่ยเป็นคนสมถะง่ายๆชิวๆกินข้าวริมทางใช้ของมือสองแต่อีกฝ่ายเป็นคนพิถีพิถันและหรูหราต้องกินภัตตาคารหรูซื้อของแบรนด์เนม แน่นอนว่าต้องมีเรื่องถกเถียงกันเรื่องการเงินในที่สุดเรื่องเงินเนี่ยก็ถือเป็นปัจจัยอันดับต้นๆที่ทำให้ชีวิตคู่มีปัญหาทุกวันนี้เอาอธิบายอย่างละเอียดเพราะรู้ว่านิกยังไม่มีประสบการณ์คบกับใครมาก่อนแต่หากว่าคุณเห็นว่านะมีปัจจัยเรื่องอื่นที่สำคัญมากกว่าสามข้อนี้ก็สามารถเพิ่มเติมได้แต่อย่างน้อยน่าจะมีสามข้อนี้เป็นหลัก แล้วก็อย่าลืมว่ายิ่งเพิ่มเงื่อนไขมากการที่จะเจอคนคนนั้นก็จะยิ่งยากขึ้น เพราะไม่มีใครที่จะถูกใจคุณไปหมดทุกอย่างแน่ๆ อืม แล้วเราจะใส่สเปคภายนอกไปด้วยได้ไหม ถ้ามีสามข้อนี้ แต่หน้าตาแย่ก็ไม่อยากได้นะ นี่พูดตรงตามที่ใจคิด สเปคภายนอกนั้นมีได้ แต่คุณให้ความสำคัญเป็นอันดับท้ายๆ ให้มองจากสเปคภายในเป็นหลัก ซึ่งเชื่อว่าคนที่ผ่านคุณสมบัติสเปคภายในที่คุณตั้งไว้แล้วน่ะ คุณจะรู้สึกชอบเขาจนมองข้ามรูปร่างหน้าตาภายนอกไปเลย ขอให้มีความเชื่อว่ามีคู่แท้รออยู่แน่นอน หากทั้งสองฝ่ายมีความพร้อม เมื่อเวลาเหมาะสม ธรรมชาติจะจัดสรรให้มาได้เจอกันในที่สุด เอาพูดเหมือนหมอดูเสี่ยงทาย ไม่ใช่คุกกี้เสี่ยงทายนะครับ หมอดูเสี่ยงทาย แปลว่า เราต้องรอโชคชะตาอย่างนั้นเหรอ ฟังดูไม่เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะ นิกเริ่มคลางแคลงใจ การรู้ว่าคนที่ใช่เป็นแบบไหนก็เรื่องหนึ่ง แต่เวลาที่เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญ หากใจเร็ว ด่วนได้ไม่คัดกรองคนตามสเปคที่ตั้งไว้ รีบมีความสัมพันธ์ทั้งที่รู้ว่าคนนี้ยังไม่ใช่ ในที่สุดก็ต้องเลิกกันอยู่ดี คุณอยากจะมีแฟนหลายๆคนและผิดหวังซ้ำซาก หรือจะรอเวลาที่พร้อม ได้เจอคนที่ใช่แล้วคบกันไปยาวๆก็เลือกเอา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเวลาที่พร้อมเหมาะสมนั้นเป็นเมื่อไหร่ นิกคาดคั้นคำตอบ ความพร้อมจะเกิดขึ้นเมื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้รู้จักชีวิตจนเข้าใจตนเองว่าต้องการมีคู่แบบไหน แล้วที่สำคัญเราจะเจอคนคนนั้นเนี่ยตอนที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังเป็นโสดอยู่ หากคนที่เราถูกใจกำลังคบกับใคร หรือมีคู่ครองแล้ว แสดงว่าไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม และคนคนนั้นก็ไม่ใช่เนื้อคู่ของเราจริงๆ ว่า คำตอบแบบนี้ไม่ชัดเจนแล้ว ทำไมฉันต้องรอไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้เวลาที่แน่ชัดด้วย นิกรู้สึกผิดหวัง ผมเดาว่าคุณคงรู้สึกเหงาที่ต้องใช้ชีวิตคนเดียวใช่ไหมล่ะ เอาทายใจ นิกสะดุ้งที่เอาทายถูก จำเรื่องความสัมพันธ์ที่ใช่ ที่เราเพิ่งคุยกันไปได้ไหม ความเหงาแสดงถึงภาวะของความขาดแคลน ยิ่งถ้ามีสภาวะนี้มาก ก็จะยิ่งไปดึงดูดคนที่ขาดแคลนเข้ามาด้วย รับรองว่าหากเราจะคบใครมาทดแทนความเหงา เราจะเจอคู่ที่ไปด้วยกันไม่รอดอยู่ดี เอาให้สติ เข้าใจล่ะ ฉันต้องฝึกที่จะรักตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างพึ่งพาตัวเองให้ได้เต็มที่ เมื่ออยู่คนเดียวได้ มีจิตใจที่มั่นคง มีสภาวะในใจพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ เมื่อนั้นคือเวลาที่ฉันพร้อมที่จะมีความรักนั่นเอง นิกสูดลมหายใจลึกๆ มีอะไรอีกมากที่เขาต้องเรียนรู้และก้าวข้ามผ่านมันด้วยตัวเอง ถูกต้อง ความรักไม่ใช่การมองหาคนอื่นมาเติมเต็ม แต่เป็นการที่คุณรักและเติมเต็มตัวเองมากพอจนล้นออกมา และคุณปรารถนาที่จะมอบความรักนี้เนี่ยให้ผู้อื่นโดยไม่มีเงื่อนไขหรือหวังผลตอบแทน เมื่อคิดได้ดังนี้ คุณจะไม่มีทางผิดหวังในความรักเลย เอาสรุปด้วยประโยคที่งดงามกินใจเหลือเกิน จำได้ไหมครับ ขอทวนนะครับ ความรักไม่ใช่การมองหาคนอื่นมาเติมเต็ม แต่เป็นการที่คุณรักและเติมเต็มตัวเองมากพอจนมันล้นออกมา และคุณปรารถนาที่จะมอบความรักนี้ให้ผู้อื่นโดยไม่มีเงื่อนไขหรือหวังผลตอบแทน โอเคนะครับ ขอบคุณนายมาก วันนี้ฉันจะทำแบบนั้นให้ได้เลย นิกให้สัญญา ถ้าคุณคิดได้แบบนี้ ผมก็จะบอกเคล็ดลับที่จะทำให้คุณได้พบกับความรักที่ใช่เร็วขึ้น เอาหยอดประเด็นใหม่ขึ้นมา อะไรกัน มีการทดสอบกันก่อนด้วยเหรอเนี่ย เชื่อเขาเลยจริงๆ นิกส่ายหัว เมื่อคุณรักตัวเองเต็มที่ พร้อมที่จะมอบความรักให้ใครอีกคน เมื่อนั้นให้คุณนำ list สเปคที่เขียนไว้ ขึ้นมาแล้วลองพิจารณาว่า คนที่มีความเชื่อ เป้าหมาย ไลฟ์สไตล์แบบนี้จะใช้ชีวิตอยู่ที่ไหน จะมีสังคมและเพื่อนแบบไหน คุณก็แค่ไปที่นั่นบ่อยๆ รับรองว่าคุณจะเจอเขาในเวลาไม่นาน แทบไม่ต้องหาเลยล่ะ นิกเอ๋ย ประเด็นสำคัญคือ คุณต้องแน่ใจว่า ตอนนั้นน่ะนะ ตัวคุณก็เหมาะสมกับเขาด้วย ไม่ใช่ว่า list สเปคมาซะเลิศหรู แต่ตัวเองยังเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองเลย คนคนนั้นเขาก็คงไม่มองไม่เลือกคุณหรอก จริงไหม เอาให้แนวทางที่ดูมีเหตุผลสุดๆ จำประโยคนี้ไว้นะนิก เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่เราจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควร ย้ำ เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่เราจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควร จริงสินะ ถึงจะได้เจอคนที่ใช่ แต่ตัวเราไม่เหมาะกับเขาก็ไม่ work อยู่ดี เข้าใจละ ต่อไปนี้ฉันจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน เพื่อที่ว่าฉันจะได้เหมาะสมกับคนที่มาเป็นเนื้อคู่ของฉันด้วย นิกประกาศด้วยความมุ่งมั่น เยี่ยมเลย ตอนนี้คุณก็พร้อมที่จะมีความรักที่ใช่แล้ว แต่ยังมีเรื่องสำคัญเรื่องสุดท้ายที่คุณต้องรู้ ยังมีอีกเหรอ นึกว่ารู้แค่นี้ก็จะมีความรักที่มีความสุขแล้ว นิกแปลกใจ การมีความรักเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้น แต่ของจริงคือ เมื่อคบกันแล้วทำอย่างไรจะรักษาความรักนั้นให้ราบรื่นยาวนานต่างหาก เอาสะท้อนแง่มุมที่นิกคิดไม่ถึง ถ้าท่านเห็นว่าบทความนี้ดีนะครับผม รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมลุงลงมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ